สภาเทศบาลนครเกาะสมุยมีมติเห็นชอบใช้ที่ดินสาธารณประโยชน์เป็นแนวปลอดภัยการบิน เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2568 ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลนครเกาะสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายทิติพันธ์จันทอง ประธานสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ได้เปิดการประชุมสภาเทศบาลนครเกาะสมุย สมัยสามัญ สมัยที่ 4 ครั้งที่ 1 โดยที่ประชุมนายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และสมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย พร้อมด้วยปลัดเทศบาล และหัวหน้าส่วนงานต่างๆ ของเทศบาลนครเกาะสมุย เข้าร่วมประชุม โดยที่ประชุมนายทิติพันธ์จันทอง ประธานสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ได้ให้สมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย รับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลนครเกาะสมุย สมัยสามัญ สมัยที่ 3 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 เมื่อวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 และรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลนครเกาะสมุย สมัยสามัญ สมัยที่ 3 ครั้งที่ 3 ประจำปี 2568 เมื่อวันอังคารที่ 9 กันยายน 2568 โดยที่ประชุมสมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ได้รับรองรายงานการประชุมตามที่เสนอ นายรำเนตรใจกว้างนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ได้เสนอญัตติเรื่องขออนุญาตใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐตามมาตรา 9 แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน โดยได้นำเสนอรายละเอียดและเหตุผลจากบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน ขออนุญาตใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐตามมาตรา 9 แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน ในที่ดินสาธารณประโยชน์สำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน แปลงพรุบางรัก บางส่วนที่ดินสาธารณประโยชน์สำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันแปลงคลองบางทด บางส่วนเพื่อใช้ประโยชน์ในการป้องกันแนวทางวิ่ง สนามบินสมุย ตามประกาศกระทรวงคมนาคม เรื่องกำหนดเขตบริเวณใกล้เคียงสนามบินสมุย เป็นเขตปลอดภัยในการเดินอากาศ พุทธศักราช 2535 เพื่อให้การขอใช้ที่ดินสาธารณประโยชน์เป็นไปโดยถูกต้องตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการอนุญาตตามมาตรา 9 แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน พุทธศักราช 2543 โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีหนังสือแจ้งให้เทศบาลนครเกาะสมุยดำเนินการนำเรื่องการขอใช้ที่ดินสาธารณประโยชน์ของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน เข้าสู่การพิจารณาของสภาเทศบาลนครเกาะสมุย เพื่อพิจารณาขอความเห็นว่าจะขัดข้องหรือไม่ สมควรอนุญาตหรือไม่ ที่ประชุมสมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ต่างเห็นถึงประโยชน์การใช้พื้นที่ดังกล่าว เป็นเขตปลอดภัยการเดินอากาศ และจะเกิดผลดีต่อเศรษฐกิจของเกาะสมุย ที่ประชุมสมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย มีมติเห็นชอบตามที่นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยนำเสนอ รวมถึงญัตติต่างๆ ที่สมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ได้ร่วมพิจารณาเห็นชอบ ที่มีเป้าหมายพัฒนาเกาะสมุยในทุกด้านเพื่อชาวเกาะสมุย สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมลเทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน